ว้าว
สวัสดีค่ะหนู เอ เค เอ ยูกิอายุสิบขวบค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฉัตรปวีรัชตะดำรงกุลค่ะ เอ เค เอ ยูกิค่ะ หนูอายุสิบขวบค่ะ เย่เย่เย่สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าน้องยูกิถึงจะเห็นหนูตัวเล็กๆตั้งเพจแบบ size mini วันนี้หนูจะมา try วัน try แบบมีสติเผื่อจะถูกใจกรรมการและเข้ารายการ Show Me The Money Y to the U to the K to the I อยากฝากบอกคุณทั้งโลกว่าหนูนั้นชื่อยูกิไงเด็กน้อยที่อยากจะแรปก็เลยมาแรปแบบฟ้าแรปแป๊บเลยก้าวเข้ามาแบบไม่ได้แอ๊บใครๆก็บอกว่าหนูนั้นแซ่บเพื่อนๆหนูก็มีมากมายทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเขาชอบฝีมือบทหนูนั้นได้หนูบอกตัวเองว่า I can fly ป๊าป๊ามามาคุณครูก็อยากให้มาผมว่าจะได้รางวัลก็จะไปฝากพี่ป้านะอาอย่าเป็นรุ่นใหญ่แบบที่ใจหนูฝันใฝ่ก็เพราะว่าหนูใส่ใจอ่ะอ่ะก็เพราะว่าหนูใส่ใจอะฮะแย่แย่ฝันสักวันคงจะพบเธอวันนี้ก็เลยต้องมาเจอไม่ใช่เอาแต่ละเมอเพ้อทุกวันฝันเพราะหนูนั้นก็มีดีก็เลยได้มาเจอพี่ๆก็อยากจะขอลองดีสักทีวันนี้และตอนนี้
เสียงตอบรับทั้งสตูแบบนี้เข้ารอบสิครับ